สวัสดีครับ อันนี้เรามา EP สอง ครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาดูครับว่าที่เราทำไว้ครับ อันนี้ผมลืมนะครับ เมื่อวานฝนตกด้วย แล้วก็ไปธุระข้างนอกก็เลยทิ้งไว้ แต่วันนี้ครับจะมาแกะเลย แกะให้ดูครับ ว่าไอ้ที่เราทำไว้ครับ ทากาวอะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับ ว่ามันจะเหนียวแน่นหรือว่ามันจะใช้งานได้ยังไง เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ โอ้ แน่นเลย แล้วยังไง ตัดเลยครับ ตัดเลยครับ อยากรู้เหมือนกันครับว่ามันใช้ได้ไหม อย่างที่ว่าครับผมซื้อกาวมาเยอะมากครับ ทั้งกาวยางกาว กาวร้อนอะไรทำมาหมดแล้วครับ อันนี้ผมก็เลยใช้กาวที่เขาโฆษณาครับ ก็เลยมาลองใช้ดูว่ามันใช้ได้ไหมผมดูแล้วว่าน่าจะ น่าจะติดนะครับ โอ้ อยู่แน่นอน ผม ผมรับรองเลย แน่นมาก แน่นจริงๆ อยู่ครับ ผมทิ้งไว้เกิน ในนั้นก็บอก สิบสอง ชั่วโมงครับ แต่ผมดูแล้วว่า ผม ผมทิ้งไว้ครับ ประมาณ สอง วันนะครับ เพราะว่าฝนตกผมก็ไม่เอาออกมาเทสนะครับ นี่ครับ มันจะมีน้ำกาวอยู่ ที่มันปิ้น ปิ้นออกมาครับ ผมมองแล้วเป็น เป็นน้ำกาวที่มันคืนตัวครับ นี่ นี่ โอ้ เห็นน้ำกาวไหมครับ นี่ โอ้ แปลว่าเดี๋ยวผมต้องเอาพวกดันทรงนะครับ เอาดันทรงอะเข้ามา เข้ามาประกบ ผมดูแล้วครับ น่าจะ น่าจะอยู่นะครับเนี่ย อันนี้มีแง้มครับ ผมไม่ซีเรียสนะครับ แต่ขอให้มันให้มันอยู่ครับ แง้มนะครับ มีแง้มนิดๆแง้มนิดๆแต่ว่าผมดู แล้วผมเอาดันทรงเข้ามาใส่เข้ามัน นี่ครับ โอ้แน่นมาก แน่นมาก อันนี้ข้างก่อนนะครับ อันนี้มาดูที่คีบตัวนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ที่ คีบไว้ ถ้าข้างนั้นข้างนี้อยู่ ข้างนี้ไม่ ไม่ต้องพูดถึงครับ มันจะมีคราบน้ำกาวครับ ที่ นี่ครับ ที่มันไหลออกมาครับ นี่น้ำกาว แล้วก็ไม่ได้แข็งนะครับ มันเป็น มันยืดหยุ่นได้ครับ โอ้โห สุดยอดเลย อยู่แน่นอน ผมบอกเลยครับ นี่น้ำกาวครับ นี่ครับ เนี่ย ผมลอกมาแล้ว เนี่ย น่าจะเป็นน้ำกาวที่ผม โอ้ กาวผม บอกเลยครับ ใช้ดีเลย ใช้ได้เลย ดีเลยครับ เพราะว่าหามานานแล้วครับ หามานานเลย กาวแบบนี้ครับ ที่ติดกับรองเท้าอะครับ จำได้ไหมฮะ ที่มันวันแรกที่ทำอะครับ มันเปิดมันอ้าเลย มันอ้าเลย มันอ้าเลย ตอนนี้ ติดเลย สนิทเลย น้ำกาวผมว่าไม่ได้มีผล นี่ครับ ใช้ได้ ตอนนี้มันรีบใช่ไหม มันเป็นหนังโจ้มันรีบใช่ไหมฮะ ผมก็มีวิธีคือ เอาพวกดันทรงนะครับ มาใส่ ผมก็จะเอา ดันทรงนะครับ ใส่ นี่ แต่พวกนี้ผมไม่ซีเรียสนะครับ จริงๆก็น่าเพราะเราใส่รองเท้าครับ บางคนบอกมองสวยสวยมันมันลอกได้ครับ ผมเชื่อว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือพื้น พื้นที่เราทำนะครับ มันต้องติด ติดแน่นแล้วก็เอาไปใช้งาน แล้วยังไงเดี๋ยวผม ลองรีวิวเอาไปใช้งานนะครับ แต่ตอนนี้ผมบอกเลยครับ ใช้ได้ครับ ดีเลย ผมบอกเลยครับ ใช้ได้เลยดีเลย แน่นแน่นอน เพราะว่าผมใช้กาวมาหลายประเภทแล้ว นะ แต่ว่าตัวเนี้ยผมมองเลยว่าน่าจะใช้ได้เลย นี่ครับ เห็นน้ำกาวไหมครับเนี่ย แต่ผมว่ามันแกะได้นะ นี่ นี่ แกะได้ นะ โอเคครับ ถือว่า กาวที่ซื้อมาครับ ในราคา สองร้อยกว่าบาทหรือสามร้อยครับ ผมว่าใช้ใช้ได้ แล้วก็มาซ่อมรองเท้าแบบ ไม่ต้องเย็บอ่ะ ผมคิดว่ามันคลาสสิกกว่ารองเท้าเย็บบางทีเย็บดึงเข้าไปบ้างอะไรบ้างบางทีเสียทรง แต่รองเท้าเนี่ยคือเราหยอด แต่จริงๆอะรองเท้า ที่เราทำอะครับ แต่ถ้าเราแบบ ทำแค่ตรงนี้ครึ่งนึงก่อนแล้วก็ติด ตรงนี้หน่อยนึงตรงนี้หน่อยนึง แล้วก็ สมมติว่าซีเรียสในเรื่องแง้ม เรื่องแง้มเรื่องอะไรเงี้ยครับเนี่ย เนี่ยเรื่องแง้มเราก็ค่อยๆหยอดแล้วก็เก็บใหม่ก็ได้ แต่ผมผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ แต่เอามาให้ดูนะครับว่ากาวที่ซื้อมาครับ ใช้ได้ดีครับ สนใจก็ดูเอาในเพจนะครับนี่ที่ผมทำในคลิปแรกครับขอบคุณนะครับอันนี้ อี พี สองครับถือว่า กาวที่ซื้อมาแล้วก็เอามาใช้ ทำแบบอัดพื้นนะครับที่ผมแกะไปครับ แบบไม่ต้องเย็บ ถือว่าใช้ใช้ได้ดีแต่ว่ายังไงเดี๋ยว อี พี ต่อไปเดี๋ยวผมจะลองเอารองเท้าที่ผมเย็บเนี่ยรองเท้าแล้วลองไปเตะ ไปเตะดู ว่ามันจะเปิดอีกไหมนะอันนี้ไม่แง้มนะเท้าซ้ายอันนี้เท้าซ้ายไม่แง้มนะแน่นเลย มีน้ำกาวด้วยอันนี้หน่อย แต่ผมไม่ซีเรียสนะมันแข็งอะนะ แล้วก็ อันนี้ข้างขวาให้ดูนะแล้วผมเดี๋ยวผมไปถ่ายวิดีโอแล้วก็มาลงให้ดูกันนะครับว่า มันใช้ได้ไหมมันใช้ได้จริงไหมนะ โอเคครับขอบคุณครับสำหรับ อี พี สองครับ